อย่ายอมอ่อนข้อให้ โจมตีต่อไป ใครก็ตามที่ฆ่าไอเด็กนี่ได้เอาไปเลย150ล้าน ไม่สิ300ล้านบาทไปเลย
ตายซะ
เอาให้ตาย ลุย ลุย ลุย
คนที่98คนที่99คนที่100ว้าว พี่ฟาน พี่เป็นไอดอลผมเลย
เออ
ฉันท้าดวลครบแล้ว
นาย
เอาหัวของนายมาได้หรือยัง หรือจะให้ฉันขึ้นไปเอาเอง
นาย ฉันยอมรับว่านายมีความสามารถอยู่บ้าง แต่ฉันจะไม่ทำอย่างนั้น ลืมมันไปซะ นายรอก่อนเถอะ
ต้องการหนีเหรอ
หลี่เสี่ยวฟาน อย่าลองดีกับฉันนะ ฉันเป็นปรมาจารย์ครึ่งขั้นนะ
การเป็นปรมาจารย์ครึ่งขั้นเป็นแค่เรื่องตลก
น่ารังเกียจนัก หลี่เสี่ยวฟาน นายต้องการทำอะไร ฉันไม่ใช่คนที่นายจะมาละลาบละล้วงได้นะ หลี่เสี่ยวฟาน ฉันเคยทำอะไรที่ไม่เที่ยงธรรม นายต้องการอะไรจากฉัน
นายข่มเหงลูกของผู้มีพระคุณฉัน เจียงยี่เหนียน และคิดจะฮุบทรัพย์สินของตระกูลเจียงทั้งหมด แล้วนายบอกฉันว่านายไม่เคยทำอะไรที่ไม่เที่ยงธรรม
ตระกูลเจียงเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าหลี่เสี่ยวฟาน ถ้านายยังไม่เห็นฐานะของฉันในสังคม ฉันจะไม่โทษนาย ตระกูลเจียงแล้วยังไงล่ะ ฉันเป็นส่วนหนึ่งของหุบเขาเวทกษัตริย์ ภายใต้ราชันโอสถกูจี้ เราสามารถควบคุมหันหนานทั้งหมดได้ ฉันจะให้โอกาสนาย ตราบใดที่นายตกลงจะเข้าร่วมกับหุบเขาเวทกษัตริย์ ฉันจะปล่อยเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ไป ไม่ถือสาเอาความ
ฉันขอใช้คำพูดนายตอบโต้กลับแล้วกัน หุบเขาเวทกษัตริย์แล้วมันยังไง
หลี่เสี่ยวฟาน นายตายแน่ โอ้ย หุบเขาเวทกษัตริย์ของฉันจะ อ่า
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ